แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟันตรงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกให้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนเลือกไพ่หนึ่งนะครับเองมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องชัดเจนต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็อดทนทำงานหนักหน่อยแล้วก็ปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกเลือกไพ่สองนะครับเป็นมาครับดวงก็มีอะไรที่พอปังเหมือนกันนะครับขอให้คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงและอย่าเหว่งแรงระวังจิตใจให้ balance หน่อยแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นมาครับดวงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอขอขอเพียงให้คุณบริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้ดีหน่อย แล้วก็วางแผนเป้าหมายให้เป็นแล้วก็ มีความเป็นผู้นำให้เยอะนี่เราคิดใหญ่นิดนึงนะครับแล้วดวงจะได้ปังแบบโคตรมากสุดๆไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะดีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามอันนี้อันไหนดีสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่สามเด็ดสุดนะครับว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้ใจให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์กรหมอดูที่นี่